ขอให้พี่น้องหลายจำเอาเราเป็นลูกชาวพุทธไม่ฟังเสียงพระพุทธเจ้าเราฟังเสียงใคร พระพุทธเจ้าก็ทรงมีพระชายาพระองค์เดียว ทรงบำเพ็ญพระองค์จนได้เป็นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ขึ้นมาสอนโลกอภิชตาให้เป็นผู้มีความมักน้อยผัวเดียวเมียเดียวเป็นที่เหมาะที่สุดแล้วนี่คือองค์ศาสดาสอนนะไม่ใช่หมาเดือน 9เดือน 12มาสอนพวกเธอทั้งหลายนี่มีเมียคนเดียวสองคนไม่พอให้ไปเอาหาเอาหมามาเป็นเมียด้วยหาเอาหมามาเป็นผัวด้วยหลายๆเต็มไปที่ไหนยั่วเยี่ยเยี่ยไม่ทราบว่าเป็นคนเป็นหมาเป็นผัวเป็นเมียกันอย่าทำอย่างนั้นนะเลวมากที่สุดมนุษย์เราที่มีธรรมธรรมไม่มีอย่างนั้น วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเทศให้พี่น้องลูกหลานทั้งหลายฟังไม่มีใครละเทศอย่างแบบหลวงตาบัวเพราะคำว่าเกรงใจเกรงเขาเกรงเราเขาก็เป็นของเขาเราก็เป็นของเราเพราะว่าอันนี้ว่าควายกระทบคราดว่าคราดกระทบไถว่าไปเท่าไรกระทบกันเรื่อยๆต่างคนต่างเก็บไว้แต่ต่างคนต่างอุบอิบอุบอิบเป็นบ้าตามเดิมผัวมีกี่คนเมียมีกี่คนเลยไม่คำนึงเป็นบ้ากันอย่างนี้นะให้พากันจำเอานะ นี่ทำออกมาเปิดเผยท่านทั้งหลายฟังธรรมจะไม่มีสูงมีต่ำจะพูดไปตามหลักความจริงล้วนๆแล้วให้นำหลักความจริงที่ธรรมท่านแสดงไว้แล้วนั้นมาปฏิบัติต่อตัวของเราเราจะมีความสงบเย็นใจต่อไปวันนี้ได้พากันมาบำเพ็ญกองการกุศล มีท่านพลตรีกิติพล พระกโชตานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นประธานจัดงานในนี้ซึ่งเป็นมงคลแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายใครมานี่มาจากอันนี้แหละเป็นเครื่องประกาศเป็นประธาน เป็นบุญเป็นกุศลมานี่มาบำเพ็ญกองการกุศลฟังอรรถฟังธรรมแล้วให้นำไปเป็นคติเครื่องสอนใจเจ้าของนะ แล้วเราจะนำไปปฏิบัติด้วย เมื่อปฏิบัติแล้วชุ่มเย็นการทำบุญให้ทานไม่หายไปไหนท่านทั้งหลายอย่าสงสัยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขึ้นต้นว่าศาสดาเอกคือทานบารมีเป็นคู่เคียงของศาสดา พระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามเป็นคนตนีทีเดียวเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่มีใครเป็นพระพุทธเจ้าด้วยความตนีทีเดียวเป็นพระพุทธเจ้าด้วยความเบิกกว้างเลย เอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเลยสัตว์โลกทั้งหลายกับเราเป็นอันเดียวกันเขา มีความรัก มีความเมตตาสงสารสัตว์โลกนี่ไม่ดีเรามอบ ความปลอดภัยให้เขาเราจะตาย ก็ให้มันตายไปเสียนี่เพราะความรักบริษัทบริวารยกตัวอย่างซึ่งมีมาในชาดก พวกฝูงสัตว์ โพพระโพ หัวหน้าสัตว์คือเป็นสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้าสัตว์ที่ไปหากิน พอไปหากินสัตว์รู้ช่องทาง มนุษย์รู้ช่องทางว่าสัตว์จำพวกนี้ จะมาเที่ยวหากินในแถวนี้แถวนี้ เขาก็เตรียมพร้อม กลางตาข่งตาข่ายมืดมีอะไรพวกดะศาสตราอาวุธมาพร้อมเลยทีเดียว นี่พอไปหากินแล้วก็ กับเข้าตาข่ายของเขาเพราะเขาทราบแล้วว่าช่องทาง ของ สัตว์พระโพธิสัตว์กับบริษัทบริวารจะมาเที่ยวแถวนี้แต่เขาจะรู้ว่าเป็นสัตว์โพธิสัตว์หรือไม่ทราบเขาทราบแต่ว่ามีสัตว์ฝูงหนึ่ง ที่จะเข้ามาหากินในแถวนี้นี่เขาดักพอไปปุ๊บถูกโจรกรอกนี่แหละนะ พระโพธิสัตว์พาบริษัทบริวารไปเที่ยวหากินไปโจรกรอกเขาล้อมไว้หมดด้วยตาข่ายด้วย ปืนผาหน้าไม้ล้อมไว้หมดจะทำยังไงนี่สั่ง บรรดาบริษัทบริวารทันทีนะให้พวกบริษัทให้วิ่งกลับทั้งข้างหน้าวิ่งกลับหลังให้หมดเราจะวิ่งเข้าสู่สงครามใหญ่ ที่เป็นเพชฌฆาตได้แก่พวกข้างหน้าเนี่ยเขาเตรียมจะฆ่าไว้ แทนที่จะวิ่งหนีพระโพธิสัตว์ไม่วิ่งวิ่งพุ่งเข้าไปเลยเข้าไปหา พวกนั่นนะพวกพราน วิ่งเขาคนชนคนนั้นชนคนนี้ที่นี่ใครจะยิงที่ไหนใครจะทำลายเลยทำไม่ได้เดี๋ยวมันจะฆ่ากันยิงกันยิงกันไอสัตว์ตัวนี้ก็ ตัวหัวหน้ามันก็วิ่งชนโน้นชนนี้ใครก็ยิงมันไม่ทันจะยิงจะถูกคนชุลมุนวุ่นวายพวกบริษัทบริวารวิ่งกลับไปหมดเลยพอได้ช่องเลยวิ่งปุ๊ดออกหนีไปเลยพ้นทั้งพระโพธิสัตว์ที่เป็นหัวหน้าสัตว์ทั้งหลายพ้นทั้งบริษัทบริวารนั่นแหละความเสียสละของพระโพธิสัตว์เป็นก็เป็นตายก็ตายยก มอบให้บริษัทบริวารทั้งหมดเราเป็นผู้รับรองความตายนี่ก็เป็นคติตัวอย่างให้พากันรักบริษัทบริวาร รักลูกรักเต้าไม่ต้องพูดแล้วบริษัทบริวารทำการทำงานอะไรอย่าถืออำนาจบาทหลวงเป็นใหญ่เป็นโตแล้วทำความชั่วช้าละโบกอุบอิบอุบอิบใส่ บริษัทบริวารให้เขาต่ำต้อยน้อยใจอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะให้มีความชุ่มเย็นหัวหน้างานต้องเป็นผู้ชุ่มเย็นเป็นนักเสียสละ ไม่ว่าที่ไหนลงเป็นหัวหน้างานต้องเป็นคนกว้างขวางเบิกบานทีเดียวจะเป็นคนคับแคบตีบตันไม่ได้นะ บริษัทบริวารเหี่ยวห่อในจิตใจไม่สบายใจถ้าหัวหน้างานเป็นอะไรเป็นไงถึงไหนถึงกันบรรดาบริษัทบริวารทั้งรักทั้งเคารพนับถือกราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจตลอดไปนั่นแหละนี่ให้พากันจำวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาบำเพ็ญกองการกุศลผ้าป่าที่พี่น้องทั้งหลายมาบริจาค เราทำประโยชน์ส่วนรวมทั้งหมด หลวงตาบัวไม่เคยเอาบาทเดียว ชิ้นเดียวบาทเดียวทองคำก็ดีเงินก็ดีได้มานี่เราเอาออกทำประโยชน์ทั้งหมดเราทำประโยชน์ให้โลกมาเป็นเวลานานแล้วเป็นหลายปีแล้วช่วยท่านั้นช่วยท่านี้ แบ่งช่วยทางโน้นช่วยทางนี้เฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่ง นี่เรียกว่าช่วยมากที่สุด ในการช่วยโลกได้แก่โรงพยาบาล ช่วยมากที่สุดเพราะโรงพยาบาลมันพิสดารมากทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ทั้งตึกทั้งรามทั้งที่อยู่ที่อาศัยทุกสิ่งทุกอย่างมันกว้างขวางมากได้ช่วยมากมายก็คือโรงพยาบาล เรียกว่าโรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งที่เราได้ช่วยโลกด้วยมาจากนั้นก็ลงเล่าโรงเรียนที่ราชการซึ่งเป็นส่วนรวมมีความจำเป็นทางไหนเขาขอมา เราให้ไปตลอดหลวงตาไม่เอาอะไรเลยนะนี่ละดิ้นดีดอยู่อย่างให้ท่านทั้งหลายเห็นอยู่เนี่ยเป็นยังไงถ้าตาเผินๆที่เขาดูเขาจะว่าหลวงตานี่ไปหารบกวนบ้านเมืองแต่หลวงตาแบเนี่ยดูเอา ไม่เอาสักกระตางเลยนั่นเนี่ยนี่เหล่านี้นะ เราได้มาทั้งหมดออกเพื่อช่วยชาติบ้านเมืองเวลานี้ทองคำของเราที่ในเวลาที่พาพี่น้องทั้งหลายหาสมบัติเข้ากระหลวงนี้ก็ได้ตั้งหมื่นกว่า10,000เท่าไรพันไม่รู้ กิโล นั่นแหละดอลลาร์นี่ไม่ได้มากเพียง10 ล้านกว่าสำหรับทองคำนี้มีเท่าไรไหลเข้าไปไหลไปนี่คือเราช่วยชาติของเรา ให้มีความ แน่นหนามั่นคงขึ้นไปโดยลำดับลำดับการปฏิบัติตัวเองเราปฏิบัติมาพอแล้ว เราหมดความสงสัยทุกสิ่งอย่างท่านทั้งหลายอยากเห็นผลเห็นความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าของผู้มาวางศาสนาอันเป็นศาสนาบริสุทธิ์ให้เป็นที่มงคลแก่ท่านผู้ปฏิบัติแล้วเราพูดนี้เป็นความจริงเราปฏิบัติพุทธศาสนามานี้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2477 จนกระทั่งป่านนี้จิตใจกิริยาการทุกอย่างอยู่กับคำว่าพระเท่านั้นพระกับพระวินัยกับธรรมนี้เป็นอันเดียวกัน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยธรรมด้วยวินัยในการปฏิบัติถูกต้องดีงามจนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลากี่ปีพิจารณาเราไม่เคยไปทำความเสียหายอะไรมีความอบอุ่นเย็นใจสบายใจเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปอยู่ในป่าในเขา น่ากลัว ไปอยู่บางแห่งกลางคืนก็ได้วางกลางวันก็ได้ระวังเพราะมันมีทั้งสัตว์ทั้งเสือเนื้อทุกประเภทเสือนั่นแหละสำคัญ กลางคืนกลางวันต้องได้ระมัดระวังรักษาเอาเทียง เราหาอรธรรมซึ่งเลิศกว่านี้เพียงความตายไปกลัวมันอะไรทำเลิศยิ่งกว่านี้ไปอีกเอาทุกทนหนโลกก็เอา ซัดไปบำเพ็ญธรรมมาจนกระทั่งบัดนี้แหละ <coughs> ทำบำเพ็ญที่แรกเรียนหนังสืออยู่7 ปี เรียนหนังสืออยู่7 ปีนั้นก็ สนใจในทางด้านจิตตภาวนาไม่หยุดไม่ถอยแต่ไม่พูดให้ใครทราบนะฟังอยู่ลึกๆๆๆเรียนหนังสือ7 ปีจิตรวมใหญ่ได้3 หน เปิดให้ฟังสักวันนี้นะ จิตรวมใหญ่คืออะไรเหมือนโลกธาตุนี้ดับหมด เรียนหนังสืออยู่7 ปี ไปบวชทีแรก ก็เห็นท่านพระครูท่านเดินจงกรมตอนเช้าภาวนาเราก็สังเกตพอบวชเสร็จแล้วก็ไปถามขอเรียนภาวนากับท่านท่านบอกให้เอาพุทโธนะเราก็เอาพุทโธนั่นเราก็เอาพุทโธแล้วมาภาวนาดึกๆนะนี่เป็นคติให้เพื่อพี่น้องลูกหลานทั้งหลายว่านี่แหละเชื้อของจิตที่ฝังลึกนะไม่ถอน พอเริ่มภาวนาที่แรกก็ภาวนาธรรมดาธรรมดาทุกวันไปมันก็ไม่รวมไม่รวมไม่เห็นของอัศจรรย์แต่วันมันจะเป็นมันหักเป็นของมันเองนะพุทโธพุทโธพุทโธนี่รู้สึกว่าหดย่นเข้ามาหดย่นเข้ามาเหมือนเราตากแหแล้วจับก็จอมแหดึงเข้ามาตีนแหก็หดเข้ามากระแสของจิตที่คิดไปในที่ต่างๆหดเข้ามาหดเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจแห่งเดียวพอมาถึงผู้รู้นี่เกิ๊กเท่านั้นแล้วโถ ฟาดเหมือนว่าฟาด ทั้งแผ่นดินทั้งแผ่นว่างไปหมดเลย อัศจรรย์เกินคาดเกินหมายเราเกิดมาไม่เคยมีทำไมจึงเป็นนี้นั่นแหละมันความตื่นเต้นภาวนา รวมลงไปนั้นไม่นาน จิตก็ถอนออกมา เอาอีกว่าจะให้ได้มันไม่ได้เรียนหนังสืออยู่7 ปีจิตได้ลงรวมใหญ่ถึงแดนอัศจรรย์3 หน นี่ฟังสนะพี่น้องทั้งหลาย รวมใหญ่ถึงแดนอัศจรรย์มันอัศจรรย์จริงๆนะ พอจิตถอนออกมาแล้วมันหายไปแล้ววันนั้นทั้งวันจิตของเรามันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับวงภาวนาที่จิตอัศจรรย์ซึ่งผ่านไปแล้วนั่นแหละทั้งวันต่อไปก็เอาเรื่อยเอาเรื่อยเอาเรื่อยเรียนหนังสือจิตมุ่งมั่นต่อแดนพ้นทุกข์ด้วยการภาวนาเสมอไป แล้วจวน จะ ออกปฏิบัติเท่าไหร่จิตมันยิ่งเข้มข้นมุ่งต่อแดนภาวนาแล้วก็มุ่งต่อแดนนิพพานจะให้เป็นได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ว่างั้นเลยมั่นคงขึ้นในใจไม่ทราบว่าแดนนิพพานอยู่ที่ไหนและอรหันต์อยู่ที่ไหนมั่นเป็นในจิตมุ่งมั่นอยู่ในนั้นแหละแล้วก็ลงใจว่าเอาเราจะไปสอดแสวงหาครูอาจารย์ครูอาจารย์องค์ใดที่ มีอรรถมีธรรมเต็มหัวใจคือมรรคผลนิพพานแล้วประกาศความจริงแห่งมรรคผลนิพพานให้เราฟังเราจะมอบกายถวายตัวต่อท่านผู้นั้นแล้วเราจะเอาตายเขาว่าเพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียวจากนั้นก็พอหยุดเรียนปั๊บก็เข้าหาหลวงปู่มั่นเลยท่านก็เปิดจ้าขึ้นมาเลยรับปุ๊บเลย ฟังนี่ถึงใจ ไม่มีอะไรสงสัยที่ว่ามรรคผลนิพพานมีหรือไม่มีแต่ก่อนเรามุ่งต่อมรรคผลนิพพานตลอดกิเลสมันแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป นี่ทางกิเลสมันบอกมรรคผลนิพพานไม่มีทางธรรมมีพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่ามีกิเลสไม่ได้สอนว่ามรรคผลนิพพานมีอย่าเอามาอวดนี่มันขัดกันนะเวลาคนหนึ่งว่ามรรคผลนิพพานมีคือธรรมแต่กิเลสมันแทรกเข้ามามรรคผลนิพพานไม่มีมันจะตัดทางของเราไม่ให้เดินสะดวกทีนี้เราก็มาศึกษาจากครูบาอาจารย์มีท่านอาจารย์มั่นเป็นต้นท่านเปิดโลกเลยนึกมรรคผลนิพพานเหมือนว่านี่หน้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 าอยู่ตรงนี้นะท่านไปหามรรคผลนิพพานที่ไหน ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ ที่ไหนเป็นอันนั้นทั้งนั้นเต็มโลกธาตุไม่ใช่กิเลสไม่ใช่ธรรมกิเลสแท้ธรรมแท้อยู่ที่ใจเอานิพพานแท้อยู่ที่ใจเอาเร่งเข้ามาในทางจิตตภาวนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมด้วยภาวนาสาวกทั้งหลายที่ได้เป็นสาวกของพวกเราเหล่านี้ตรัสรู้ด้วยภาวนาเอาภาวนาไปแล้วก็ซัดกันเลยแล้วนั่น นี่แหละฟังธรรมถึงกับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นซึ่งเป็นผู้ครองไปแล้วซึ่งมรรคผลนิพพานอย่างเต็มเปี่ยมเปิดออกมาสนิจิตมันถึงใจตั้งแต่นั้นมาเอาตายเขาว่าเลยทีเดียวเหมือนตกนรกทั้งเป็น ออกภาวนาไปองค์เดียว <coughs> ไม่เอาใครไปด้วยท่านก็เสริมด้วยพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนะบอกว่าท่านมหาให้ไปองค์เดียว ใครจะไปยุ่งท่านท่านเสริมให้เลยแล้วไปฟาดกันเนี่ย เป็นเวลา9 ปีฟังที่กิเลสมันหนาขนาดไหน ทั้งที่เราตั้งใจที่จะมุ่งให้ถึงนิพพานมรรคผลนิพพานเดี๋ยวนี้วันนี้วันนี้มันฟาดกันจะถึง9 ปี ตกนรกทั้งเป็นหนักมากนะการภาวนาเพื่อฆ่ากิเลสฆ่าอะไรก็ตามไม่ได้ยากไม่ได้หนักมากยิ่งกว่าการฆ่ากิเลสใครยังไม่เคยภาวนาแล้วจะว่างานนั้นยากงานนี้ยากอย่ามาอวดนักภาวนาเท่านั้นที่จะประกาศป้างออกมาได้ด้วยความไม่สงสัยให้รู้แจ้งเห็นจริงตามกันคือผู้ฆ่ากิเลสด้วยการภาวนาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาถึงนิพพานด้วยการภาวนานี้เท่านั้นว่างั้นเป็นงานที่หนักมากที่สุดนี่ก็ฟาดกันตั้ง9 ปี ซัดกันซัดกันเอาเปิดวันนี้เปิดโอกาสแล้วเราจวนจะตายแล้วหลวงตาบัวหลวงตาบัวตายแล้วจะไม่มีใครพูดอย่างนี้เพราะไม่มีใครใครทำและใครรู้ด้วยนะไม่ได้โอ้อวดนะพอ ฟาดถึง9 ปีแล้วกิเลสมันตีมันตลอดตลอดกิเลสเหมือนตกนรกทั้งเป็นว่าเถอะหาความสะดวกสบายไม่มีในวันหนึ่งคืนหนึ่งบางทีจนคิดเอ๊นี่เราทำความภาวนานี่มันทุกข์แสนสาหัสถ้าสมมุติว่า ไปติดคุกติดตารางเราไม่ได้ภาวนาแต่ได้ผลเหมือนกับนักภาวนานี่จะเอาทางไหนมันว่าจะเอาทาง ติดคุกติดตารางเป็นนักโทษนี่คือนักโทษบัวเข้าใจไหมแต่ขอให้มันได้ทำเหมือนเราภาวนาไม่เอา คือนั้นวันหนึ่งเขาไปอยู่ทำอะไรไปก็พอฆ่าเวลาให้ผ่านไปผ่านไปจากตอกวันหนึ่งวันหนึ่งได้4 เส้น5 เส้นแล้วตอกได้4 เส้น5 เส้นเพื่อให้ฆ่าเวลาพอได้พ้นจากนักโทษออกมาแต่อันนี้ถ้ากิเลสไม่ตายมันหยุดไม่ได้นะต้องเอากิเลสตายเท่านั้นจึงหยุดได้ไม่มีวันนั้นวันนี้เพราะว่าว่าการจักต่อฆ่าเส้นวันเดียวจึงไม่มี ด้วยอำนาจจากความเพียรเป็นก็เป็นตายก็ตายฟาดกันเลยซัดจะ9 ปี นี่แหละถึง9 ปีฟ้าดินถล่มท่านทั้งหลายเห็นไหมการปฏิบัติอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าที่พุทธศาสนาประกาศโลกหลอกลวงโลกเหลือ ให้เอาไปปฏิบัติบางทีถ้าอยากรู้อยากเห็นภายในจิตใจอะไรจะสว่างกระจ่างแจ้งอัศจรรย์ยิ่งกว่าจิตที่พ้นจากกิเลสแล้วด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสวากขาตธรรมสวดไปหาอะไร สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสดีแล้วตรัสชอบแล้วนั่นนะ ท่านใครตรัสไว้ชอบแล้วพระพุทธเจ้าตรัสชอบรู้ชอบเห็นชอบแต่เรามันไม่ปฏิบัติตามมันก็ไม่ได้เรื่องแล้วเลยไปเหมาว่าศาสนาไม่มีมรรคมีผลศาสนานี่คือล้าสมัย ไปซะอย่างนั้นตัวเองล้าสมัยหมดละข้ามราคามันไม่ได้หันมาพูดนะกิเลสตัณหามันให้ออกจากทางตกนรกทั้งเป็นต่อไปอีกนี่การปฏิบัติให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าธรรมพระพุทธเจ้าเป็นธรรมคงเส้นคงวาหนาแน่น อากาลิโกขอให้ปฏิบัติเถอะ ไม่ว่าทางดีทางชั่วปฏิบัติตามกิเลสเป็นกิเลสวันยังค่ำปฏิบัติตามธรรมเป็นธรรมวันยังค่ำเอาจนกิเลสขาดสะบั้นไปหมดถึงนิพพานทั้งเป็นก็เพราะการปฏิบัติต่อธรรมนี่ได้ผลเป็นที่พอใจตลอดเวลานั่นแหละการปฏิบัติธรรมศาสนาเป็นของแท้ของจริงเวลาจะหลับจะนอนอย่าเพียงกราบปะปะปะเพราะมันเป็นแก้รำคาญ เข้าห้องพระเหมือนจะจูงหมาใส่ฝน เป็นยังไงจูงหมาใส่ฝนกำลังฝนตกหนักจูงหมามันจะร้องแงกแงกแงกที่นี่หมาตัวนั้นคือใครคือเราเวลาจูงเข้าไปห้องพระบ้านพระฟังเสียงแงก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 บ้านไหนเรือนไหนมีแต่เสียงคนร้องเหมือนเสียงหมาเข้าใจไหมมันไม่อยากพระไหว้พระสวดมนต์อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะวันนี้ขู่หมาไว้ไม่งั้นมันจะไปร้องแงกแงกในห้องพระ จำเอานะนี่การปฏิบัติธรรมท่านทั้งหลายได้ฟังไหมวันนี้เราเปิดโล่งให้ฟังซะเลยไม่มีใครจะเปิดอย่างนี้อาจจะไม่มีผู้รู้ผู้เห็นเพราะไม่ปฏิบัติอย่างนี้ก็ได้นี่ปฏิบัติมาเต็มหัวใจ เอาตายเขาว่าเลยจะให้ได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ แล้วจะให้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ ถ้ายังไม่ตายซัดกันเลยกิเลสกับเราใครดีอยู่ใครไม่ดีให้ตกเวทีไปที่จะถอยกันไม่มีไปซัดเต็มเหนียว เอาจนกระทั่ง9 ปี นี่เรียกว่าไม่หยุดไม่ถอยแล้วนี่นะเอายิ่งเอาจังมากทีเดียว ซัดกับกิเลส9 ปีเป็นเวลา9 ปีไม่มีหยุดมียั้งฟาดกันเลยเอากิเลสไม่ตายเราตาย ซัดกันเลย9 ปี กิเลสพัง เป็นเวลาวันที่15 พฤษภาคม 2493 บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครนั่นละสถานที่นั่นนะเป็นสถานที่สังหารกิเลสมุดมอดจากหัวใจจิตใจสว่างจ้าขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลา 58-59 ปีธรรมเหล่านี้มาสอนโลกเป็นการโกหกโลกเขาหรือพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญ6 ปี ทรงเป็นพระพุทธเจ้ามาตรัสสอนโลกเป็นธรรมโกหกหรือเป็นของจริงตั้งแต่ความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งเขาทั้งเราเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกสงสารนี่เท่านั้นเหรอเอาไปถามตัวเองนะพี่น้องทั้งหลายให้ไปถามตัวเองมันไม่งั้นมันจะไม่มีเวลาไม่มีโอกาสสร้างความดีงามจะให้กิเลสเหยียบไปเหยียบไปตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตายถ้าตายไปแล้วกิเลสก็ใส่ลงนรกอเวจีธรรมนั้นท่านใสขึ้นไป บนสวรรค์นิพพานนะมันจะมีตั้งแต่นรกอเวจีเต็มหัวใจเพราะมันวิ่งตามหัวใจนะให้พากันจดจำเอาวันนี้เทศมากต่อไปไปมากไปก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะ <laughs> เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยเนี่ยคนแก่เทศเป็นอย่างนี้แหละรู้สึกเหนื่อยวันนี้เป็นมหามงคลอย่างยิ่งแล้วพี่น้องทั้งหลายมาบริจาคทาน พร้อมกับได้ยินฟังเทศฟังธรรมทำมาอย่างนี้ไม่มีใคร ได้ฟังง่ายๆแหละ มีก็มีธรรมดาไม่ว่าท่านว่าเราอ่านตามตำรับตำราแล้วก็เราก็งงเขาก็งงทั้งพระก็งงทั้งโยมก็งงอ่านเทศพอเป็นพิธีพิธีเท่านั้นแล้วก็ผ่านไปแต่นี่ไม่ได้เป็นพิธีนะเนี่ยสอนด้วยความเมตตาจริงๆปฏิบัติมาจริงๆรู้เห็นจริงๆธรรมะเหล่านี้ไม่ได้ ผ่านหัวใจดวงนี้ไปได้เลยถอดธรรมเหล่านี้ซึ่งปฏิบัติได้ผลมาแล้วเต็มหัวใจสอนท่านทั้งหลายควรจะ เป็นยาธรรมโอสถที่เขาไปชโลมจิตใจให้ได้เป็นคติดีงามในการต่อไปนะเอาละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่ธาตุแก่ขันธ์เวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด